คุณลุงประเสริฐนะคะบัตรประจำตัวประชาชนของคุณลุงอยู่ที่เต็นท์
ไปไปแล้ว
สามารถมารับได้เลยค่ะ
เออสำคัญฉันแค่นี้ละ อุ้ยอุ้ย โทษทีเดี๋ยวรีบแต่งอ่ะรีบมาหา ไปปั่นปั่นจักรยานกันทางจะใกล้หรือไกล
ได้แค่นั้นแหละ
มันที่หัวใจ เอาคืนถั่ว
เอาคืนชัวร์
ไปไอ
บาย
ไปเที่ยวก่อนไปค่อยกลับมา
ไปเถอะไปเถอะเราอะ
ไปเถอะไปเถอะ
เดินเหมือนอะไรคะ เชดไปไปยูเนียนใหม่เด้อ เอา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  ไป
น่าสงสารอ่ะเมื่อวานไปฝั่งนู้นเขาก็พักอยู่ตรงนี้ พอมาตรงนี้เขาลงไปข้างล่าง
ลงไปทำไมอ่ะ
ไฟไหม้เหรอฮะอ๋อ ไม่ไม่เขาจะกลับบ้านแล้วเห็นลูกกันครับผมดูดูแล